สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องคำชมเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เอาไว้ชมลูกๆเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ติ๊งนัง คำแรกเลยค่ะ Well done ดีมาก Good job เก่งมาก You are so smart คุณฉลาดจัง อ่า ถ้าพูดกับลูก ลูกฉลาดจังเลย Good boy Good girl เด็กดีจัง You can do it คุณทำได้ You did it คุณทำได้ ทำไปแล้วแล้วก็ทำได้ดีด้วย Excellent เยี่ยมยอดเลยค่ะ You are very good at this ลูกเก่งเรื่องนี้มาก I know you can do it แม่รู้นะว่าลูกอะทำได้ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ